มีแต่ความเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับไม่มีสิ่งใด เที่ยงแท้แถถาวร เป็นอมตะ นะเพราะฉะนั้นอย่างที่พวกเราภาวนานะบางที บางคนภาวนาผิดอ่ะ ไปเพ่งเอาไว้นะมีตัวหนึ่งนิ่งๆคงที่อยู่ กลางวันก็อยู่กลางคืนก็อยู่ อันนั้นเพ่งเอาไว้นะ ที่หลวงพ่อเจอทีไรหลวงพ่อจะต้องเล่นงานเลย เฮ้ยภาวนาอย่างนั้นยังไม่เข้าทางนะ ยังใช้ไม่ได้หรอก เขาก็บอกว่าเขาเขาเห็นเกิดดับนะ เห็นสุขเกิดแล้วก็ดับทุกข์เกิดแล้วก็ดับดีเกิดแล้วก็ดับชั่วเกิดแล้วก็ดับนะ บอกเห็นอย่างนั้นยังไม่พอทำไมมันยังไม่เห็นว่าจิตนั้นเกิดแล้วก็ดับ นะ มันเห็นว่าจิตเที่ยงมันรู้สึกในเนี้ย มีตัวหนึ่งคงที่ถาวรอยู่นี่คือตัวเรา แล้วมันรู้สึกนะไอ้ตัวเนี้ยตอนเด็กๆกับเดี๋ยวนี้ตัวเดิม นะแล้วก็ยังเชื่อต่อไปนะไอ้ตัวนี้กับเมื่อชาติก่อนมันก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่ ไอ้ตัวนี้กับชาติต่อๆไปก็ยังเป็นตัวเดิม เราก็จะมีความรู้สึกนะมีความเชื่อ ว่าพอเราตายนะจิตก็ออกจากร่างจิตดวงเดิมเราออกจากร่างไปเกิดใหม่ ไปหาที่อยู่ใหม่นะ อันนี้เป็นมิจฉาทิฏฐินะ แล้วส่วนใหญ่ พวกเราที่บอกเป็นชาวพุทธชาวพุทธเราเชื่อแบบนี้ คือเราเชื่อมิจฉาทิฏฐิเพราะเรายังไม่ได้เห็นของจริงว่าจิตมันเกิดแล้วดับ เราเลยคิดว่าจิตมันเที่ยง จิตมันเที่ยงจิตเป็นตัวตนนะ ยิ่งถ้าเข้าสมาธิผิดประเภทนะ จะรู้สึกว่าจิตเป็นอัตตาจิตเป็นอาตมัน เป็นอมตะ นะ เนี่ยศาสนาอื่นนะก็จะรู้สึกว่าจิตเป็นอมตะ นะ มันมีแต่พระพุทธศาสนาเนี่ยแหละถึงจะเห็น จิตนี่ไม่ใช่อมตะหรอกจิตเกิดดับตลอดเวลา นะ งั้นพระพุทธเจ้าท่านถึงบอกว่ามีแต่ ในคำสอนของท่านนี่แหละพวกเราถึงจะสามารถเห็นได้ว่าจิตไม่ใช่ตัวเรา นะ ส่วนร่างกายไม่ใช่เราเนี่ยคนศาสนาอื่นก็เห็น นะ นี่เราภาวนานะถ้าเราอยาก เข้าใจศาสนาพุทธจริงๆลัดสั้นที่สุดก็เรียนเข้ามาให้ถึงจิตถึงใจตัวเองให้ได้ ถ้าเรียนเข้าถึงจิตใจตัวเองเราจะเกิดความรู้ถูกความเข้าใจถูกอย่างรวดเร็ว ถ้าเรียนยังไม่ถึงจิตนะก็เรียกว่าได้ส่วนที่ผิวเผินนะ อย่างละได้ไม่เด็ดขาดนะละอะไรละความเห็นผิด ละความเห็นผิดได้ไม่เด็ดขาด อย่างเราภาวนานะเราดูร่างกายเนี่ยแยกแยะร่างกายเป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุ แต่จิตเที่ยง นะ ยังไม่ได้โสดาหรอกนะ จะได้โสดาบันก็ต้องเห็น จิตเองก็ไม่เที่ยงเหมือนกันจิตเองก็ไม่ใช่ตัวเราเหมือนกันนะ ไม่มีตัวเราในขันธ์ห้าขันธ์ห้ามีอะไรบ้างก็มีรูป มีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือตัวจิตนะ ทั้งหมดเนี้ย ไม่ใช่ตัวเราไม่มีตัวเราในขันธ์ห้าไม่มีตัวเรานอกเหนือจากขันธ์ห้า ไม่มีตัวเราตรงไหนเลยนะ ฉะนั้นถึงจะได้โสดาบัน เพราะฉะนั้นถ้าเราไปภาวนานะแล้วเราให้ทำจิตนิ่งๆแข็งๆทื่อๆอยู่เกือบร้อยละร้อยของนักปฏิบัติทำแบบนั้น นะแล้วจะรู้สึกว่าจิตมันเที่ยง นะ ค่อยๆภาวนานะ ทีแรกก็เห็นสภาวะ ให้ได้ก่อนสภาวะของจิต ต่อไป ก็ฝึก ให้มีสติว่องไว นะมีกำลังสมาธิแข็งแรงพอสันตติจะขาดให้ดู นะเราจะเห็นว่าจิตสุขก็ดวงหนึ่งจิตทุกข์ก็ดวงหนึ่ง จิตไม่สุขไม่ทุกข์ก็ดวงหนึ่งจิตดีก็ดวงหนึ่ง จิตโลภก็ดวงหนึ่งจิตโกรธก็ดวงหนึ่งนะ จิตหลงจิตหลงเนี่ยมันเกิดร่วมกับจิตโลภก็ได้จิตโกรธก็ได้เกิดเดี่ยวๆก็ได้นะมันเก่งเป็นเป็นพ่อเป็นแม่ของกิเลสตัวโมหะตัวหลง นะ เนี่ยเราค่อยๆเรียนค่อยๆดูไปนะให้เห็นว่า จิตดวงหนึ่งเกิดแล้วก็ดวงหนึ่งดับ อันแรกเลยวิธีที่เราจะเห็นจิตนี่ก็ฝึกให้มีสติ รู้ความมีอยู่ของจิต วิธีฝึกทำยังไง วิธีฝึกก็คือทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตใจของตนเองนะ เราจะเรียนรู้จิตไม่ต้องไปเที่ยวหาจิต หลวงปู่ดูลบอกว่าใช้จิตแสวงหาจิตอีกกัปหนึ่งก็ไม่เจอ เมื่อเวลาเราจะลงมือปฏิบัตินะ ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะได้โปรดเถอะ ทำสักอย่างหนึ่งไม่ใช่นั่งคิดไปเรื่อยๆนะ ทำกรรมฐานอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง ขออย่างเดียว ทำกรรมฐานแล้วรู้ทันจิตตัวเองนะ เช่นเราหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจไปพักหนึ่ง หนีไปคิดเรื่องจะไปดูซีรีส์หรือจะไปดูหนังหรือจะไปฟังเพลงอะไรเงี้ย หรือหายใจเข้าพุทออกโธนะแป๊บเดียวลืมพุทโธไปแล้วนะ วันนี้นัดกับเพื่อนตอนเย็นนะเดี๋ยวจะไปกินข้าวที่ไหนดีอะไรเงี้ย นะอย่างนี้จิตมันหลงแล้วนะ ถ้าเราทำกรรมฐานไป แล้วจิตหลงไปแล้วเรารู้ทีแรกรู้ช้าไม่เป็นไรนะต่อไปมันจะรู้ได้เร็ว อย่างเราหายใจเข้าพุทหายใจออกโธไป ให้จิตหลงไปคิดทีแรกคิดไปตั้งชั่วโมงนะแล้วเสร็จแล้วเพิ่งนึกได้เฮ้ยลืมพุทโธ กลับมาพุทโธกลับมาหายใจใหม่ ต่อไป ลืมครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยก็จะนึกได้นะ เราก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธไปนะ มีสติ คอยระลึกรู้ตามรู้นะร่างกายหายใจจิตใจบริกรรมอะไรเงี้ยคอยรู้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  ต่อไปพอมันลืมการหายใจลืมการบริกรรมนะ มันลืมได้ไม่นานสติมันจะเกิดเฮ้ยลืมหายใจเข้าหายใจออกลืมพุทโธไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นการที่เราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วรู้ทันจิตตัวเองไว้ นะจิตหลงไป ช่างมันไม่ว่ามันนะก็กลับมาทำกรรมฐานใหม่ มาทำไปเรื่อยๆต่อไปมันจะหลงสั้นลงสั้นลงจะรู้สึกตัวได้เร็วขึ้นเร็วขึ้น ตรงที่จิตหลงสั้นลงสั้นลงนะรู้สึกตัวได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะ จิตจะฟุ้งซ่านน้อยลงน้อยลง พอจิตฟุ้งซ่านน้อยจิตก็จะเริ่มมีกำลัง จิตที่ไม่มีกำลังก็เพราะจิตมันใช้กำลังไปหมด นะเดี๋ยวก็วิ่งไปดูรูปเดี๋ยววิ่งไปฟังเสียงไปดมกลิ่นไปลิ้มรสไปรู้สัมผัสทางกายไปคิดนึกทางใจ เนี่ยมันก็เลยไม่มีแรงสักทีจิตเพราะว่ามันใช้แรงไปหมด นี่ถ้าเรา น้อมจิตอยู่กับกรรมฐานของเราไปเรื่อยๆหลงแล้วรู้ไปหลงแล้วรู้ไปนะ จิตก็ไม่ค่อยแกว่งออกไปนะไหลออกไปก็ไหลสั้นๆจิตก็ค่อยๆมีกำลังขึ้นมานะเหมือนอย่างคนที่หลวงพ่อพูดถึงเมื่อตะเกียนะ นั่นเขาใช้บริกรรมเอานะโมพุทธายะนะโมพุทธายะไปนะ พอจิตมันรวมลงไปจิตมีกำลังนะสะสม จิตมีเรี่ยวมีแรง จิตหลงไปคิดเรารู้หลงไปคิดเรารู้ได้นะ ต่อไปมันก็เห็นเดี๋ยวจิตก็หลงไปคิดเดี๋ยวก็จิตหลงไปรู้ นะไปรู้ไปฟังเสียงไปดูรูปไปดมกลิ่นไปลิ้มรสไปรู้สัมผัสทางกาย ไปคิดทางใจไปเพ่งทางใจอะไรเงี้ย มันก็จะเริ่มเห็นพฤติกรรมของจิตนะ หรือเห็นความรู้สึก จิตสุขจิตทุกข์จิตดีจิตชั่วนะ ดูจิตนะเราจะเห็นได้สองอย่างนะ เราดูผ่านเจตสิกคือความรู้สึกสุขทุกข์ดีชั่ว แล้วเราจะเห็นนะจิตสุขเกิดแล้วดับจิตทุกข์เกิดแล้วดับจิตดีจิตชั่วเกิดแล้วดับ อีกอันหนึ่งก็ดูผ่านอายตนะ จิตที่รู้เนื้อรู้ตัวอยู่เกิดแล้วก็ดับจิตที่ไปดูรูปเกิดแล้วก็ดับใช่ไหม เนี่ยไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดแล้วดับ นะจะดู ผ่านเจตสิกก็ได้เห็นจิตเกิดดับผ่านทางเจตสิกนะคือความสุขความทุกข์ความเฉยเฉยกุศลอกุศลทั้งหลาย แล้วจะเห็นจิตมีหลากหลายวิจิตรพิสดาร เดี๋ยวก็เป็นจิตสุขเดี๋ยวก็เป็นจิตทุกข์เดี๋ยวก็เป็นจิตเฉยเฉยนะ ดูตอนแรกๆมันก็ยังเห็นว่า จิตมีดวงเดียวนะเดี๋ยวแล้วก็มีความสุขเข้ามาแล้วก็หายไปความทุกข์เข้ามาแล้วก็หายไป แต่พอกำลังของสมาธิเรามากพอจิตตั้งมั่นมากพอเป็นผู้รู้ผู้ดูจริงๆนะ เราจะเห็นเลยความสุขไม่ใช่จิต ความสุขเป็นสิ่งที่ผ่านเข้ามาเหมือนเมฆผ่านเข้ามาบังดวงจันทร์ แล้วก็ผ่านออกไปนะเดี๋ยวเมฆก้อนอื่นก็เข้ามาแล้วก็ผ่านออกไป เนี่ยเห็นอย่างนี้ก่อนนะก็จะเห็นเลยจิตสุขเกิดแล้วดับจิตทุกข์เกิดแล้วดับค่อยๆหัดดูไปนะ ฝึกดูแต่เปรียบเทียบกับพระอาทิตย์พระจันทร์ก็ยังไม่ดีนะเพราะว่าพระอาทิตย์พระจันทร์มันไม่ดับให้เราดู แต่จิตมันดับ นะ จิตสุข ดับพร้อมๆกับความสุข จิตทุกข์ดับพร้อมๆกับความทุกข์ จิตไม่สุขไม่ทุกข์ดับพร้อมๆกับความไม่สุขไม่ทุกข์ จิตที่เป็นกุศลดับพร้อมกับกุศล จิตที่โลภดับพร้อมกับโลภจิตที่โกรธดับพร้อมกับโกรธจิตที่หลงดับพร้อมกับหลงนะ เนี่ยมันมันดับไปพร้อมๆกันระหว่างจิตกับเจตสิกเป็นสิ่งที่เกิดร่วมกันแล้วก็ดับร่วมกัน นะ เนี่ยค่อยๆฝึกเรื่อยๆนะ การที่เราทำกรรมฐานอย่างหนึ่งแล้วจิตเคลื่อนไปเคลื่อนมาเราเห็นนะ อันนั้นเรามีสติ รู้ตัวสภาวะคือรู้จิต แล้วเรายังเห็นจิตมันเคลื่อนไปเคลื่อนมา นี้พอเราฝึกไปเรื่อยๆจิตมีกำลังมากขึ้นมากขึ้นนะไม่หลงยาวจิตก็มีแรงขึ้นมา พอจิตตั้งมั่นมีแรงขึ้นมานะต่อไปมันจะเริ่มแยกได้ ตอนนี้จิตมันตั้งมั่นอยู่เอาเผลอแวบเดียวหนีไปคิดละ มันจะเห็นว่าจิตที่ตั้งมั่นกับจิตที่คิดเนี่ยคนละดวงกันนะ มันจะเห็นได้ ตรงนี้สันตติขาดแล้วนะเราเริ่มขึ้นวิปัสสนาจริงๆแล้ว นะ พอรู้เรื่องไหม มันละเอียดนิดหนึ่งนะ แต่เบสิกหลวงพ่อสอนมาเยอะแล้วไปดู YouTube เอา คนที่ดู YouTube เอาแล้วภาวนาเป็นนะเยอะแยะเลยนะ นับจำนวนไม่ถูกแล้วตอนนี้ เพราะฉะนั้นอย่างเราดูจิตนะมันก็ดูได้สองระดับ อันหนึ่งเราเห็นสภาวะของจิตนะ วิธีเห็นสภาวะของจิตคือทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองไป ตรงเนี้ยมันยังเห็นว่าจิตไหลไปไหลมานะ แล้วต่อมา พอกำลังของสมาธิเราแข็งแรงขึ้นจิตมีกำลังนะเราสติว่องไวขึ้น เราจะเห็นจิตมันขาดเป็นดวงดวงได้นะ นี่จะหมายรู้ถูกแล้วว่าจิตนั้นเองก็เกิดดับ มีความไม่เที่ยงนี่หมายรู้ถูกเกิดขึ้นแล้ว ค่อยๆฝึกฟังแล้วเหมือนยาก แต่เริ่มต้นซะก่อน แล้วค่อยเดินไปทีละก้าวไม่ยาก นะถ้าฟังหลวงพ่อพูดอย่างนี้ เหมือนเราจะขึ้นภูเขาทองนะคนโบราณต้องพูดอย่างนั้นนะขึ้นภูเขาทอง อยู่กับพื้นดินเนี้ยเรามองเจดีย์บนภูเขาทองจะก้าวทีเดียวให้ถึงไหมก็ตกลงมาแข้งขาหักตายเท่านั้นเองนะ เดินไปทีละก้าว นะ เดินไปทีละก้าวเดินไปเรื่อยๆไม่รีบร้อนเดี๋ยวหกกระเมนลงมานะเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยววันหนึ่งก็ถึง การภาวนาเหมือนกันนะเดินไปเรื่อยๆเดินให้ถูกอ่ะ เดี๋ยววันหนึ่งก็ถึงก็จะเข้าใจสิ่งที่หลวงพ่อบอก นะ พวกเราหลายคนนะที่บอกฟังหลวงพ่อเข้าใจฟังหลวงพ่อเข้าใจ พอภาวนาไปถึงช่วงหนึ่งแล้วพบว่า ไอ้ของเก่าที่ว่าเข้าใจนะไม่เข้าใจหรอก นะมีความเข้าใจใหม่ที่ชัดเจนแจ่มแจ้งมากกว่าเก่านะ ค่อยภาวนาไปอีกแล้วบอกให้ตอนนี้เข้าใจแล้วต่อไปก็พบว่ายังมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีกนะเป็นลำดับลำดับไป เหมือนเราเดินขึ้นภูเขาค่อยๆเดินไป นะไม่ต้องพรวดเดียวขึ้นยอดเขา ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินยังไง ถือศีลไว้ ทุกวันทำในรูปแบบไปไม่ขี้เกียจอดทนไว้นะ ทำในรูปแบบก็คือทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตใจตัวเองไว้ จิตสงบก็ได้ฟุ้งซ่านก็ได้นะ ไม่ใช่ไปนั่งเพื่อให้จิตสงบนะ ถ้าตั้งเป้าจะนั่งให้จิตสงบจิตจะไม่สงบอ่ะเหมือนเราอยากหลับมันจะไม่ยอมหลับ ไม่ได้เจตนาหลับเนี่ยหลับเอาหลับเอานะ อยู่ในห้องเรียนอยากจะตื่นใช่ไหมเดี๋ยวก็หลับนะ แต่เวลาถึงเวลานอนนะ อยากหลับไม่หลับหรอกนะจิตก็เหมือนกันนะ ค่อยๆเรียนไปเป็นลำดับลำดับไม่ต้องอยาก ทีแรกก็ทำกรรมฐานไปสักอย่างหนึ่งแล้วจิตมันฟุ้งซ่าน คิดโน่นคิดนี่เนาะไม่ยอมอยู่กับหายใจเข้าพูดออกโธนะ จิตฟุ้งซ่านไป โมโหดีไหม โมโหไม่ดีหรอกแต่มันชอบโมโห ห้ามไม่ได้หงุดหงิดนะ เฮ้ยฟุ้งซ่านจังเลยพอฟุ้งซ่านแล้วต่อด้วยรำคาญใจนะ รำคาญ ไม่ต้องไปโกรธมัน ที่เราโมโหก็เพราะเราอยากสงบ นะ งั้นหายใจไปปฏิบัติไป จิตฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านไม่ชอบ ที่จิตฟุ้งซ่านรู้ว่าไม่ชอบ อยากให้จิตสงบรู้ว่าอยาก นะเนี่ยรู้เข้าไป งั้นเบื้องต้นรู้รู้สภาวะที่มีที่เป็นนะรู้ความรู้สึกรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้น คือเบื้องต้นของการปฏิบัตินะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง แล้วรู้ทันอารมณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นมา แล้วก็รู้ทันปฏิกิริยาของจิตที่ยินดีต่ออารมณ์ที่ยินร้ายต่ออารมณ์นั้นนะแล้วจิตจะสงบอย่างรวดเร็วเลย อย่างถ้าเรา ภาวนานะเราหายใจเนี่ย เราอยากให้จิตสงบนะไม่สงบ แต่ถ้าเราวางใจว่าสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างแต่เราทำกรรมฐานของเราไปสบายๆรู้เนื้อรู้ตัวไม่ให้ขาดสตินะ ถ้าสงบอย่างรวดเร็วเลยนะ เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้แหละ อยากก็ไม่สงบหรอกนะ แต่ถ้าเป็นกลางแล้วสงบ เป็นกลางนะสงบทันทีเลยฟุ้งซ่านอยู่ เห็นความฟุ้งซ่านไม่พอใจรู้ว่าไม่พอใจความไม่พอใจดับจิตเป็นกลางต่อความฟุ้งซ่านจิตสงบทันทีเลย นะ วันก่อนก็มีคนหนึ่งถามนะ ว่าจิตฟุ้งซ่านจะทำยังไง โอ้ ทำได้หลายอย่าง นะ เขาก็ชักงงเหมือนกันนะเพราะ บางวันก็ได้ยินหลวงพ่อสอนคนหนึ่งฟุ้งซ่านก็ทำสมถะสิ อีกวันหนึ่งบอกฟุ้งซ่านให้รู้ว่าฟุ้งซ่านนะเอายังไงดีอันไหนถูกนะ อันไหนถูกก็ไปดูตัวเอง วิธีไหนใช้ได้ก็ใช้วิธีนั้นแหละ นะ งั้นเวลา ฟุ้งซ่านเนี่ยสมมติฟุ้งซ่านหรือโกรธอะไรเงี้ยนะหรือโลภอย่างรุนแรง มีความใคร่อย่างรุนแรงอะไรเงี้ย ถ้าเรา ยังมีกำลังพอนะเราก็รู้เข้าไปตรงๆเลย จิตมีราคะรุนแรงขึ้นมารู้ไม่ต้องอยากหายรู้เฉยๆแล้วก็อยากหายขึ้นมานี่ไม่ชอบเลยมีราคะรุนแรง ให้รู้ที่ไม่ชอบ พอความไม่ชอบดับไปนะจิตเป็นกลาง ต่อความที่มีราคะรุนแรงแล้วจิตเป็นกลางปุ๊บมันขาดสะบั้นทันทีเลยนะ หรือจิตโกรธเงี้ย หงุดหงิด รำคาญ นะไม่ต้องไปนั่งให้มันหายนะ ถ้าจะเดินด้วยวิธี ใช้ปัญญานะไม่ได้ใช้สมาธินำใช้ปัญญา ให้จิตมันโกรธขึ้นมาจิตมันหงุดหงิดขึ้นมาอะไรเงี้ย รู้เข้าไปเฉยๆก็กำลังหงุดหงิดอยู่ ถัดจากนั้นสังเกตเห็น นะจิตมันเห็นเองนะไม่ต้องพยายามสังเกตพยายามสังเกตเมื่อไหร่เละทันทีเลยฟุ้งซ่านทันทีเลย นะ ได้ยินหลวงพ่อพูดอย่างเนี้ยนะเวลาจิตมีโทสะจิตมีราคะจิตฟุ้งซ่านอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปอยากหายนะแต่ถ้าอยากขึ้นมาอยากให้มันหายนะให้รู้ที่อยาก ตรงที่ได้ยินหลวงพ่อพูดบอกว่า ให้รู้ด้วยความไม่ไม่ยินดียินร้ายนะ รู้ด้วยความเป็นกลางนะจิตที่ได้ยินธรรมะอย่างนี้แล้วเนี่ย เวลาเราภาวนานะ เวลามันเกิด ความโกรธเกิดขึ้นแล้วมีความอยากให้หายโกรธเกิดขึ้นนะ มันเคยได้ยินได้ฟังธรรมะ ที่ว่าให้รู้นะถ้าถ้ายินร้ายขึ้นมาก็ให้รู้ มันจะรู้เองนะ มันจะรู้เองเพราะมันเคยได้ยินธรรมะอันนี้แล้วนะ พอได้ยินธรรมะอันนี้แล้วนะมันจะไปหมายรู้เอาเองนะ นะ เพราะฉะนั้นเวลา ที่หลวงพ่อเทศเนี่ยนะบางที พวกเราไม่ต้องกังวลว่ามันจะทำได้ยังไง หลวงพ่อเทศด้วยจิตของหลวงพ่อ เราฟังด้วยจิตของเรานะเข้าใจหรือไม่เข้าใจไม่สำคัญหรอกนะ ฟังไว้ก่อนฟังด้วยจิตที่สงบจิตที่เปิดเปิดรับนะไม่ใช่จิตที่ต้านถ้าจิตที่ต้านนะ ทำไงก็รับธรรมะไม่ได้เหมือนหลวงปู่แหวนท่านบอก เหมือนตักน้ำใส่หลังหมานะหมาสะบัดทีเดียวน้ำไปหมดแล้วไม่ซึมเข้าถึงหนังหมาหรอกนะติดขนหมาก็หมดแล้ว เพราะใจที่ปิดนะมันรับธรรมะไม่ได้ใจที่เปิด ใจที่เปิดเป็นไงคือใจที่พร้อมจะเรียนรู้สิ่งใหม่อะนะไม่เป็นชาล้นถ้วยนะใจที่เปิด แล้วพอได้ยินหลวงพ่อบอกว่าต่อไป นะเรานั่งสมาธิจิตฟุ้งซ่านนะ ไม่ต้องไปอยากหายหรอกถ้ามันมีความอยากเกิดขึ้นอยากสงบอยากให้ไม่ฟุ้งซ่าน ให้รู้เข้าไปเลย นะ มันไม่ชอบความฟุ้งซ่านมันชอบความสงบมันอยาก ให้หายฟุ้งซ่านมันอยากให้เกิดความสงบเนี่ยให้รู้ตัวนี้เข้าไป นะ ในส่วนจิตจะเป็นกลางเองเป็นกลางเองนะ ไม่ต้องไปทำให้มันเป็นกลาง ถ้าเมื่อไหร่รู้ทันความไม่เป็นกลาง จิตที่ไม่เป็นกลางจะดับเกิดจิตที่เป็นกลางขึ้นเองโดยอัตโนมัติ แล้วตรงที่จิตมันเป็นกลางเนี่ยจิตจะหมดความดิ้นรน ทันทีที่จิตหมดความดิ้นรน จิตสงบทันที นะ จิตที่ไม่สงบเพราะมันดิ้นรน นะ ทำไมมันดิ้นรน เพราะมันอยากได้อารมณ์อันนี้มันอยากรักษาอารมณ์นี้ไว้มันอยากผลักไสอารมณ์นี้ออกไป นะ มันชอบอารมณ์อย่างนี้มันเกลียดอารมณ์อย่างนี้นะมันมีรักมันมีชังมันก็เลยเกิดตัณหา อยากได้อยากเป็นอยู่นะอยากให้สิ้นไปนะ นะมันถ้าเรารู้ทันนะมันยินดีรู้ทันยินร้ายรู้ทันนะ จิตก็ไม่ได้มีความอยากเกิดขึ้นจิตก็ไม่ถูกผลักดันให้ดิ้นรนนะ เมื่อจิตไม่ดิ้นรนอะไรเกิดขึ้น จิตก็สงบสิ รู้อย่างว่าวิธีทำความสงบ ที่แสนง่ายอะนะ รู้ทัน จิตที่ไม่สงบ รู้ด้วยความเป็นกลาง รู้ปุ๊บสงบปั๊บนะทำให้ดู เนี่ยเสร็จแล้ว นะ ฝึกเอา จงใจแรงไป นะ รู้ได้ใจที่ปกตินะ เนี่ยพอฝึกฝึกอย่างนี้นะในที่สุด ใจมันจะตั้งมั่นมีสมาธิขึ้นมาแล้วต่อไปค่อยๆแยกขันธ์ นะ แยกกายกับจิตโคละอัน ความสุขความทุกข์ทางกายกับจิตโคละอันความสุขความทุกข์ทางใจกับจิตโคละอัน กุศลอกุศล กับจิตโคละอันกัน จิตเองก็เกิดดับทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ ถ้าทำได้อย่างที่หลวงพ่อบอกนะมรรคผลไม่ไกลหรอกในชีวิตเนี้ยโอกาสจะเข้าถึงมรรคผลนะเป็นไปได้สูงนะเพราะเดินถูกเส้นทางแล้ว งั้นเดินไปตามลำดับนะเบื้องต้น ฝึกให้จิตตั้งมั่นซะก่อนนะ ไม่ใช่ฝึกบังคับให้สงบนะ สอนวิธีไปแล้ว ให้รู้ทันจิตฟุ้งซ่านให้รู้ทัน ไม่ชอบที่ฟุ้งซ่านอยากสงบ เนี่ยชอบอันหนึ่งเกลียดอันหนึ่งให้รู้ทันลงไป ให้จิตจะเป็นกลางแล้วสงบเอง พอสะสมไปเรื่อยๆจิตจะมีแรงขึ้นมาที่มีแรงเพราะมันไม่ฟุ้งซ่าน พอมันมีกำลังขึ้นมาแล้วนะ ไม่จริงๆตัวที่ทำให้จิตไม่มีแรงนะไม่เฉพาะความฟุ้งซ่านหรอกมันก็คือตัวนิวรณ์ทั้งห้าตัวนั่นแหละนะไปถามหลวงตา Google ดูนะนิวรณ์ห้าตัวไอ้ตัวเนี้ยมันทำให้จิตเราไม่มีสมาธิ ถ้ารู้ทันนะก็ดับหมดแล้ว กิเลสมันสู้สติสู้ปัญญาไม่ได้หรอกนะ รู้ทันมันก็ดับ พอจิตตั้งมั่นมีแรงแล้ว แยกขันธ์ไป ถ้าแยกจิตยังไม่ออกแยกสุขทุกข์ดีชั่วกับจิตยังไม่ออก แยกจิตที่เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจยังไม่ออกก็ดูแยกจิตกับกายไปก่อน นะหัดแยกอย่างนั้นไปก่อน แล้วต่อไปมันก็เข้าไปแยกจิตได้เองแหละค่อยๆสะสม พอสติสมาธิปัญญาแก่กล้าพอนะมันก็แยกได้เองนะ แยกขันธ์ได้ทั้งหมดเราก็เห็นขันธ์ทั้งหมดนะ ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์นะไม่มีตัวเราในขันธ์ทั้งห้านี้ เราก็จะเป็นพระโสดาบัน ไม่ยากหรอก ง่าย สมัยพุทธกาลเขาฟังเทศน์พุทธเจ้านะ ก็เป็นพระโสดาบันทีตั้งพันคนนะ ก็ยังเป็นได้นะเราก็ไม่ได้โง่กว่าคนยุคนั้นหรอกแต่เราฟุ้งซ่านกว่าเขาเท่านั้นแหละนะ สิ่งยั่วยวนมันเยอะ วันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะ